สวัสดี เราชื่อฟ้านะ วันนี้เพื่อนเราบางยามี challenge คือถือศีลอดในเดือนรอมฎอน1วัน ทีนี้เราก็เป็นคนพุทธนี่แหละ ก็จะลองถือศีลอดดูว่าจะทนไหวไหมตอนนี้กำลังจะไปมอ ตอนนี้เราก็เดินออกจากบ้านแล้ว ก็คือ ที่จริงอ่ะเราอ่ะเตรียมตัวมาก่อนหน้านี้แล้วลองศึกษาดูว่าเขาอ่ะให้สามารถกินข้าวก่อน พระอาทิตย์ขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยเตรียมตัวตื่นตั้งแต่ตี 5:40เพื่อมากินข้าว แล้วก็กินน้ำอัดน้ำเข้าไปค่อนข้างเยอะมาก ตอนนี้ก็จุกอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ลองดูว่ามันจะทั้งวันไหวไหม ตอนนี้ถึงห้องเรียนแล้วนะ ก็รู้สึกค่อนข้างที่จะหิวน้ำมากๆ ตอนเนี้ย คือข้าวมันไม่ค่อยหิวหรอก แต่ว่ามันแบบ ที่จริงมันหิวน้ำมากอะ เออ หิวแล้วก็เหงื่อแตก วันนี้อากาศร้อนด้วย ไม่รู้ว่าจะไหวเปล่า แล้วก็พยายามจะ ถือศีลอดไม่ให้แตกให้ได้ ตอนนี้ คือโคตรหิวน้ำแล้วก็หิวข้าวด้วย ตอนนี้คือหลังจากเลิกเรียนแล้ว แล้วก็หา ตัวฆ่าเวลาก็มาร้านคอมละกัน มันร้อนอากาศมันร้อนแล้วมันไม่ได้กินข้าว นี่ เหมือนจะเป็นไมเกรนนิดๆ หิวน้ำมาก โคตรหิวน้ำเลยตอนนี้ หิวน้ำจริงๆ